ตอนนี้เปิดในจังหวะนี้ทองชัยจะพักบอลยิงจังหวะนี้
Go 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 แม่โจ้ยูไนเต็ด ได้ประตูจากหมายเลขยี่สิบสองทองชัยอัมพรวิมาน
แม่ ยังติดแม่โจ้ยูไนเต็ดเอา เปิดมาจังหวะนี้ยังติดอยู่ครับแม่โจ้พงพันธ์กลับมารับผิดชอบหน้าที่ได้ แล้วก็ยังติดจังหวะนี้ เข้าไปแล้วโห จากความผิดพลาดของแม่โจ้ยูไนเต็ดจังหวะนี้ ล้ำไหมครับไม่ล้ำด้วยครับ เตะมุมจังหวะนี้ โอมาเข้า เป็นประตูไปแล้วนะครับ
Go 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 แม่โจ้ยูไนเต็ด ได้ประตูขึ้นนำจากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดสราวุธไกรวงศ์
ศักดิ์ แล้วเบิ้ลจังหวะนี้ดูนะราศักดิ์นะราศักดิ์อยู่ ไม่ยังมีซัดเรียบร้อย สโมสร อุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟซีได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสิบ ชัดชัยนาคพิจิตร โอ้โห บอลอยู่ที่กิติภพ กิติภพให้ภาสกรภาสกรให้กับมานพเพียวแสวงมานพมานพกิติพิรุณนะมานพเข้าหัวแล้ว โก เลขแปด มานพกิติพิรุณ โอ้มานพครับซัดลูกนี้สวยเอาแล้วครับ จังหวะบุกจังหวะนี้ ให้พีรพลแล้วดูพีรพลไปแล้วพีรพลพีรพลพีรพลเข้าซ้ายแล้วดูแล้วจะ โก โก โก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  ไปทีนี
ครับจังหวะนี้ฮะ หาที่สุรพิษเปิดเข้าไปฮะ บอลลึกมาแล้วก็
มาดูครับช้าเลยครับจังหวะพิษณุโลกได้ประตูขึ้นนำครับอาทิตย์ตุนพิกครับยกมาแล้วเป็นมาเชน่าแล้วครับโอ้โหซัดด้วยซ้ายเข้าไปแล้วครับ
ดาดกออกบอลมาจังหวะนี้พิษณุโลกได้บอลดึงมาดึงเข้าสายมายังไงมาลูกนี้จ่ายมาลูกนี้แล้วก็หน้าท้ายแล้วก็
อาทิตย์ครับ
พิษณุโลกได้ประตูขึ้นนำสองประตูศูนย์จากนาธาโดริเวราครับ
โอ้โห เนี่ยแหละฮะน่าดีใจครับโอ้โห
ไปไป กองสกลเปิดโค้งจังหวะนี้เข้าไปอาเมียโดนกดดันแล้วบงเข้าเป็นประตูไปแล้วบราซิลสมัครกิจครับ จังหวะมงจังหวะนี้ครับ การเปิดของก้องสกลศรีบุญเพ็งครับเปิดเข้ามาแล้ว หลุดมาถึงบราซิลสมัครกิจมงเข้าไปเต็มศีรษะฮะแหม บอลเสียบเสาในเข้าไปครับออกนำกล ก้องสกลต้องเตะออกมาไม่ดีครับมาที่ลาเชนมาที่เลาลาโดครับแหมไม่เสียดายบอลนะฮะ คมสันให้มาที่อนุชาให้มาอีกทีจังหวะนี้เรายิงยัดปัดไว้ได้แล้วเป็นสกิดจังหวะนี้เข้าไปแล้วฮะ อือหือ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยลาเชนครับ นี่ครับจังหวะยิงยัดปัดไว้ได้ครับสุภชัยแล้ว ลาเชนตามเข้ามาซ้ำนะ นี่ฮะ เป็นจังหวะเสียดายบอลของสกลนะครับ นะครับอะคาเดมี่เราเปิดเพิ่มยศเปิดมาจังหวะนี้แล้วบ่งได้อาเมียแล้วสกัดจาก ขอบเส้นประตูแล้วยิงจังหวะนี้เข้าไปแล้วครับ สองประตูต่อหนึ่งมาแล้วครับบราซิลสมัครกิจฮะนี่ครับ ลูกกาอากาศขึ้นหมงแล้วสกัดไว้ได้ครับวัดโบสถ์แล้วบอลมัน คุยอยู่ตรงนั้นครับแล้วเข้าทางบราซิลจิ้มเข้าไปได้ครับนำไปแล้วสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับวัดโบสถ์เอ่อสี่
เดโชชัย เยาเว่ย จ่ายโอ้โหลูกนี้เยาเว่ยเบิ้ลโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหจากการผิดพลาดของเยาเว่ยครับลงสี